สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาทานข้าวมื้อกลางวันกันที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เย็นน่าจะ
ซึ่งที่ร้านก็จะเป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่
จอดรถถ่ายรูป
ร้านนั้นก็คือร้าน Evergreen Coffee and Food Cafe เพื่อนๆสามารถมาทางอำเภอนครชัยศรีผ่านวัดบางพระ แล้วก็มาที่ร้าน ซึ่งอยู่ห่างจากวัดบางพระหรือวัดหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยประมาณ 2 กิโลกว่าๆเกือบ 3 กิโล สำหรับเรามาทางอำเภอบางใหญ่นนทบุรี ก็มีเส้นทางที่จะมาทางร้านนี้ได้ มาตามทางหลวงชนบท เส้นทางที่ขับมาก็เลยดูแปลกตาสวยไปอีกแบบ
อีก 200 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ตามที่เพื่อนๆเห็น ขอถ่ายกัน ตอนนี้ก็มาถึงร้าน Evergreen Coffee and Food แล้ว บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของที่ร้าน ตอนนี้ก่อนที่จะเข้าไปก็ถ่ายรูปด้านหน้าก่อน ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน โซนห้องแอร์ โซนห้องแอร์ด้านในก็จะมีโต๊ะอยู่ประมาณ 5-6 โต๊ะ บรรยากาศทางด้านในก็ดูโล่งโปร่ง เดี๋ยวเรามาดูเมนูของทางร้านกัน ก็จะมีเมนูเป็นเซต เมนูแนะนำ อันนี้ก็จะเป็นเมนูยำต่างๆ ข้าวผัดกระเทียมปลาแซลมอน เมนูอาหารทานเล่น อันนี้เมนูจานเดี่ยว อันนี้ก็จะเป็นเมนูประเภทยำสปาเกตตี้ แล้วก็สเต็ก อันนี้ก็จะเป็นอาหารพวกมังสวิรัติ ถัดมาก็จะเป็นของหวาน มี honey toast มี toast ต่างๆ แล้วก็จะเป็นเมนูคาเฟ่ กาแฟชาเขียว เมนูแนะนำคืออะไรบ้างนะครับ
เป็นขนมจีนน้ำยาปูครับผัดไทยกุ้งสดแล้วก็มีกะทิครับ
เดี๋ยวพี่เอาขาหมูเยอรมันที่หนึ่งก่อน อ๋อ คนจะมีเยอะๆตอนช่วงเที่ยงกับบ่ายใช่ไหมฮะ อ๋อ ที่ร้านปิดกี่โมงนะ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น อ๋อ
ปิดรับออเดอร์5 โมงครึ่งครับ
อ๋อ เรามาเดินดูบรรยากาศด้านนอกกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีสระบัว ซุ้ม สำหรับทานอาหาร พื้นที่โดยรอบของทางร้านก็จะกว้างขวางพอสมควร โดยเฉพาะสระน้ำ สำหรับทางด้านในก็จะมีซุ้มที่นั่งอยู่ประมาณ 2-3 ซุ้ม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแต่ละซุ้มกัน ด้านนี้ก็จะเป็นซุ้มแรก ก็จะมีที่นั่งแบบเปิด เพื่อนๆที่ชอบบรรยากาศแบบนั่งทานข้าวไปแล้วก็ดูวิวสระน้ำไปก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้
ด้านนี้ก็จะเป็น
ที่นั่งของทางร้านก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบแล้วก็หลายที่
ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันด้านใน
มีมาเสิร์ฟแล้วขนมจีนน้ำยาปู แล้วก็แหนมคลุก
ขออนุญาตค่ะ
นี่ขาหมูเยอรมันมาเสิร์ฟแล้ว
อันนี้เป็นซีฟู้ดของทางร้านนะคะ
อ่าฮะโอเคมีผักดองมาเพิ่ม อ่ะเดี๋ยวเรามาหั่นขาหมูกัน โอเคดูซิน่ากินไหม
กรอบมาก
กรอบไหม
กรอบ
โอเค อ้าวทานกันได้ อันนี้จะเป็นเมนู ชาเขียวมะพร้าว อันนี้ก็จะเป็นเมนูหมี่กะทิ อาหารที่เราสั่งตอนนี้ก็ครบแล้ว5อย่าง อ้อยังขาดอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะหมกมะพร้าว
น่าทานจัง
ทานให้อร่อยนะคะ
จ้า
เรามาดูกุ้งที่อยู่ในห่อหมกมะพร้าวกัน ห่อหมกอันนี้ก็จะเป็นห่อหมกทะเล ขนาดของกุ้งก็ขนาดกำลังดี ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป
เดี๋ยวเรามาลองชิมหมี่กะทิกัน อันนี้ก็จะเป็นเมนูอัญชันมะนาวโซดา อันนี้อะไรนะพิมพ์
อัญชันมะพร้าว
อ๋ออันนี้คืออัญชันมะพร้าวปั่น ดูน่ากินดี
เราก็เก่งเนาะ
ทานหมดทุกอย่างสำหรับอาหารมื้อนี้ อร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูขนมเค้กกันดีกว่า ก็จะมีเค้กส้ม เค้กช็อกโกแลต แล้วก็ coconut cake
เบ็ดเสร็จมื้อนี้เราจ่ายไปทั้งสิ้น 1,600 กว่าบาท เรามากัน 4 คนสั่งอาหารไปประมาณ 5 อย่าง แล้วก็มีเครื่องดื่ม 4 แก้ว
มาจากถนนเส้นไหนเหรอ มาจาก
มาจากทางบางใหญ่ มาเส้นบางใหญ่ปุ๊บแล้วก็มาทางหลวงชนบท1009แล้วก็ลัดเลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาออกทางด้านนี้ อ่าฮะเออ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่ามันมาได้สองทางหรือว่าจะมาทาง นครชัยศรีแล้วก็ตรงมาทางนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เรามาจากทางด้านหลังอ่าฮะ
ใช่ ค่ะ
ตั้งใจมา
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการรีวิวอาหารมื้อกลางวันในวันนี้ที่ร้าน Evergreen Coffee and Food ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปกินร้านไหน เพื่อนๆจะได้ทราบก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณครับ